กระเบื้องที่ใช้บ่ได้แล้วพี่น้อง มันแตกแล้ว แต่ว่าเฮาบ่ถิ่ม เฮาเสียดาย เฮาเอามาเฮ็ดประโยชน์ต่อ เฮาก็มาขุด ขุดเป็นร่องๆๆ แล้วก็เอากระเบื้องที่มันใช้บ่ได้แล้ว มาเฮ็ดเป็นคอก เฮ็ดเป็นคอกให้ต้นสีดา ต้นไม้ ต้นหยังก็ได้ ปึ๊บ
เป็นแผ่นท่อ
เพื่อเวลาเฮาใส่ปุ๋ย มันสิบ่ได้ไหลไปใส่ อาหารมันก็สิเจริญเติบโตอยู่ในนี้ บ่ต้องไหลไปใส่ เป็นวิธีที่ เวลาตัดหญ้าเฮาก็บ่ต้องย้านว่ามันสิถืกต้นไม้เฮา ต้นบักสีดาเฮา พอเสร็จแล้วเฮาก็กลบ เอาได้ที่แล้วกลบ กลบ กลบเสร็จแล้ว ก็สิเป็นในลักษณะนี้ ตรงนี้เฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่อาหารได้ แบบบ่ต้องย้านว่า พวกอาหารทั้งหลายแหล่มันสิไหลออกไป ต้นไม้เฮาก็สิได้อุดมสมบูรณ์อย่างเต็มที่ ประโยชน์จากกระเบื้องห่างๆ จั่งซี้เลยพี่น้อง